โดนแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ สู้เบ็ดดีอยู่ฮะ ปลาอะไรเอ่ย มาแล้วครับ โอ้โอ้ โอ้กระสูบครับ กระสูบผมคิดว่าปลาช่อน เดี๋ยวค่อยๆเล่นครับ สายเล็กอุปกรณ์เล็ก ตัวสวยเลยฮะ กำลังเล่นเลย โอ้ยังไม่ยอมครับ ยอมแล้วครับ โอ้โอ้ ครับ กระสูบ โอ้ กัดเต็มปากเลย กัด เหยื่องานไม้ โอ้